Samsung Galaxy A23 4G กับราคาค่าตัวไม่ถึง 3,000 บาท ใช้งานเป็นอย่างไรบ้างในปัจจุบัน คลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ชอบมือถือมือสองราคาดีมีรีวิวก่อนขายกดติดตามช่องไว้ได้เลยครับ วันนี้อยู่กับ Galaxy นะครับ A23 เป็นตัว 4G นะ หรือว่า Snapdragon 680 นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่เวลาใส่ซิมมันก็ขึ้น 5G นะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะมาดูสเปคกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะมีจุดเด่นแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะ เริ่มจากสเปคก่อนเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับเป็น 6.6 นิ้วนะ เป็น Full HD นะ หน้าจอเป็นแบบ LCD นะครับ อัตรา refresh rate ที่ 90 Hz นะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ RAM 6 นะ ROM 128 นะ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ผมให้มาค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะ ตัวชิปเซ็ตอย่างที่บอกไปนะครับ เป็น Snapdragon 680 นะครับ แล้วก็มาพร้อม Android 14 นะ เวอร์ชัน One UI 6.1 นะ ก็คือล่าสุดแล้ว แล้วตัวนี้ก็มีรายชื่ออัพ Android 15 ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ก็ถือว่ายังใช้งานต่อได้อีกยาวนะ โดยการันตีว่าจะอัปเดต patch ความปลอดภัยเนี่ย 5 ปีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ จุดเด่นของเขาก็คือนะครับการประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ เพราะว่าชิปเซ็ต Snapdragon 680 นะครับ บวกกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ กับอัตรา refresh rate หน้าจอที่ 90 Hz และเป็น LCD เนี่ยประหยัดแบตมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือกล้องนะครับตัวนี้นะครับกล้องนะให้มาเยอะมากเลยนะครับ กล้องหลักนะครับ 50 ล้านพิกเซลนะ ultra wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth กับเลนส์ macro อีกอย่างละ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวกล้องหลักเนี่ยเป็น 50 ล้านพิกเซลที่มี OIS มาให้ด้วยนะ ส่วนกล้องหน้าก็ 8 ล้านพิกเซลนะผม หน้าจอ LCD ก็จริงนะ แต่ว่าแบบฉบับของ Samsung เนี่ยหน้าจอจะสดมากเลยนะ ดีกว่าหน้าจอ LCD ทั่วไปมากๆเลยนะเพื่อนๆแทบจะแยกไม่ออกเลยนะว่า เป็นหน้าจอ AMOLED หรือเปล่านะ มาเรามาดูกันเรื่องของการเล่นโซเชียลบ้างนะครับ ก็ขอเข้าเป็น test YouTube แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือ test เสียงให้ดูนะ คือการเล่นโซเชียลเนี่ยปล่อยผ่านได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัว Snapdragon 680 เนี่ยก็แรงพอที่จะเล่นได้อยู่แล้วนะ ตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับไม่ใช่ลำโพงคู่นะต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ นี่ฮะ ก็โอเคนะสำหรับการเล่นโซเชียลเนี่ยซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณลุงคุณป้าใช้เล่นโซเชียลเนี่ยสบายเลยนะ แล้วก็เล่นได้นานด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้แบตอึดจริงเล่นโซเชียลสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆ เรื่องการ test เกมบ้างนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ผมก็ปรับเป็นระดับเริ่มต้นนะ แต่ว่า frame rate เนี่ยผมขับขึ้นเป็น 60 นะ เพราะว่าตัวที่เซตมาเป็น 30 นะ คืออยากจะให้เพื่อนๆเห็นถึงความไหลลื่นของตัว Snapdragon 680 ที่อยู่บนตัว Galaxy A23 ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆว่าเราก็ไปกันเลยครับ อ๋อ นี่นะฮะ ก็ไหลลื่นดีนะ นี่นะฮะ คือต้องบอกว่าเป็นเกมสามัญประจำบ้านอย่างพวก ROV Free Fire PUBG อะไรอย่างเงี้ย ตัว 680 เนี่ยจะถือว่าเล่นเกมได้ดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาได้รับการ optimize มาให้เข้ากับเกมอยู่นะสำหรับค่าย Snapdragon นั่นเองนะ นี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะโหไหลลื่นเลยนะ ชนตูดเป็นว่าเล่นเลยนะครับ นี่ ซื้อไปให้ลูกให้หลานเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็เล่นได้นานนะ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าจุดเด่นของเขาคือการประหยัดแบตนะครับ ประหยัดพลังงานได้ดีมากเลยนะสำหรับตัว 680 ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ไหลลื่นดีนะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ปรับฝืนเกินไปเนี่ยก็ถือว่าเล่นเกมฟินๆอยู่นะ อาจจะขัดใจตรงที่ว่าน้องเขาเนี่ยลำโพงเดี่ยวนั่นเองนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ ใส่หูฟังช่วยเอาได้สำหรับเกมที่เป็นแนวยิงนะครับ หรือว่าแนว FPS นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ test เกมนะ โดยรวมแล้วก็สบายๆ เล่นได้ดีนะครับ ลื่นๆ หายห่วงอย่างนี้เลยนะซื้อไปให้ลูกให้หลานเล่นเกมเนี่ย ในราคางบต่ำกว่า 3,000 บาทเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะเพื่อนๆนะ ถัดมาเรามาดูเรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างบอกนะครับว่าเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้นะครับปึ๊บนี่นะครับจะเป็น 50 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็จะใส่ฟิลเตอร์ไว้ได้นะ แต่ถ้าเอาฟิลเตอร์เนี่ยต้องใส่ไปที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ แน่นอนว่าก็ปรับใบหน้าได้นะครับ ปรับหน้าเนียนได้นะครับ หรือว่าจะปรับเป็นตัวฟิลเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมแนะนำเป็นฟิลเตอร์ warm นะถ่ายแล้วจะสวยกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนงานวิดีโอตัวนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะ เพราะว่าชิปเซ็ตของเขาเนี่ยเป็น Snapdragon 680 นะ จะถ่ายความละเอียดของวิดีโอเนี่ยได้ที่ Full HD 30 fps เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ แต่ว่าใส่ฟิลเตอร์ได้นะ ในขณะถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนโหมดอย่างอื่นที่ให้เล่นนะครับ ก็มีโหมดพาโนรามาโหมด Pro Macro กลางคืน slow motion นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะว่าเป็นมือถือเน้นใช้งานทั่วๆไปนะ อาจจะไม่โดดเด่นเรื่องงานวิดีโอนะครับ แต่ว่าการถ่ายภาพเนี่ยยังโอเคได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้พิเศษนิดนึงครับว่างานวิดีโออาจจะดีตรงที่ว่ามีกันสั่น OIS มาให้นะครับ เวลาถ่ายเนี่ยก็จะนิ่งพอสมควรเลยนะเพื่อนๆนะ ว่าแล้วก็ไม่รอช้าไปดูตัวอย่างงานภาพและงานวิดีโอกันเลยครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างกล้องหน้าแบบปกตินะครับ อันนี้เป็นย้อนแสงแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์แบบ warm นะ ก็ทำ HDR ได้ดีนะครับกล้องหน้านะ ส่วนนี้เป็นโหมด Portrait ด้านหลังแบบคนนะครับ ก็จะเห็นว่าตัดขอบได้เนียนนะ แล้วก็เบลอมีมิติที่ดีมากเลยนะครับ ส่วนนี้เป็น Ultra Wide 0.5 นะครับ มาระยะ 1 เท่านะ แล้วก็มาระยะซูมแบบไม่เสียความละเอียดที่ 2 เท่านั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนนี้เป็น 50 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายดอกบัวเนี่ยรายละเอียดดีมากเลยนะ หรือว่าจะถ่าย close up ใกล้ๆเนี่ย bokeh ด้านหลังก็สวยงามเลยนะ
อันนี้ก็เป็นการ test วิดีโอกล้องหน้าครับของ Galaxy A23 นะ ยืดสุดแขนนะ ผมว่ามุมมองของกล้องตัวนี้ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ เพื่อนๆลองดูการปรับแสงนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม สำหรับ Galaxy A23 นะครับ Snapdragon 680 นะตัวนี้นะ ก็detect ที่ใบหน้าสว่างเป็นหลักนะครับ ลองเดินดูไหมว่ามีการสั่นให้ไหมนะ ไม่รู้เขาใส่ EIS ให้ป่ะนะ แต่ดูแล้วเหมือนจะไม่มีมาให้นะ ถึงมีก็คงจะน้อยมาก เดี๋ยวลองไป test กล้องหลังกัน คราวนี้ลอง test วิดีโอกล้องหลังบ้างนะครับ ความละเอียดที่ถ่ายได้ก็เป็น Full HD 30 fps เท่านั้นนะ เพราะว่าชิปเซ็ตของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เน้นในด้านการถ่ายวิดีโอนะครับ ลองดูการปรับแสงว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มี OIS ให้ด้วยนะ ก็ถือว่า ถ่ายวิดีโอได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวลองเข้าโฟกัสดูที่ดอกบัวนี่นะ ว่าเข้าโฟกัสแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ชึบเดี๋ยวพอถอยมาระยะอ้าวโอเคเข้าโฟกัสเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเบลอด้านหลังได้สวยงามดีนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test วิดีโอกล้องหลังของ Galaxy A23 นะครับ คิดว่าน่าจะครบถ้วนสำหรับการรีวิวแล้วนะครับ Galaxy A23 4G นะ ใครที่กำลังมองหามือถือเน้นใช้งานทั่วไปในงบราคาไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับเพื่อนๆนะ เหมาะสำหรับซื้อให้คุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ใช้มากๆเลยนะ เพราะว่าทาง Samsung เนี่ยการันตีการอัปเดตความปลอดภัยให้ถึง 5 ปีนะ ซึ่งนี่ก็เพิ่งจะผ่านมาไม่ถึง 2 ปีเองนะครับเพื่อนๆนะ โดยรวมแล้วก็ได้รับการอัปเกรด Android 15 ในอนาคตแน่นอนนะ ก็ยังถือว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ใครที่สนใจตัวนี้นะครับ ผมขายเพียง 2,550 บาทเท่านั้นนะ สภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ ค่อนข้างที่จะใหม่กริบเลยนะเพื่อนๆนะ หน้าจอก็ใสปิ๊งเลยนะ ไม่เบิร์นไม่เส้นแต่อย่างใดนะ เพราะว่าเป็นจอ LCD นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะอ้อน้องมีตำหนินิดนึงนะครับ คือไม่สามารถสแกนนิ้วได้นะ แต่ก็แก้ไขโดยการใช้ตั้งรหัสหรือว่าสแกนใบหน้าได้นั่นเองนะเพื่อนๆนะ ใครที่ไม่ซีเรียสและรับได้นะ ก็ทักไลน์ ID ด้านล่างมาได้เลยนะครับ 2,550 บาทเท่านั้นนะ ชอบมือถือมือสองราคาดีมีรีวิวก่อนขาย กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันตัวถัดไปนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ